มาครับมินาคาวะ ไป ไปครับ ดันขึ้นไป เม็ดไปครับ จอหน้าคุณ เม็ดไปครับ <laughs> คนขึ้นไป ทีมเลยแล้วกัน กินครับผม ทีมเลยครับ นั่นแน่โคนโดนขังแล้วครับ ปล่อยโคนตายไปเลยดันเข้าไป โอ้ไม่สนใจเว้ย อ่ะงั้นดันไปอีกตัวหนึ่ง ไม่สนใจเหรอ ทีมม้าแม่งเลย กินเข้าไป เอาละ ชึบ โอ้ โดดผิดรูเดี๋ยวต้องอีกชึบหนึ่ง ไปครับดันขึ้นไป ต้องชึบนี้ต้องชึบนี้ ต้องให้ถูกชึบชึบ ดันเลยครับ ทำไรกินนี่ครับรออะไรล่ะ มาไปครับ ดันขึ้นไป ลงมาเปล่าลงมาเปล่า ไม่ลงมา ไม่ลงมาเว้ย ทึบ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  อ่ะต่อเลยแล้วกันต่อเลย <laughs> ยังไม่ต่อไม่อ่ะงั้นไม่ต่อก็จอไว้ จอไว้จอไว้ ต่อแล้วสินะกินครับ โอ้ต่อเว้ยเฮ้ยเขาจะต่อเราวะ ไม่ครับยังไม่ต่อครับ อ่ะผมดันตัวนี้เลยดีกว่า กินเว้ยเฮ้ยเอาโคนกินด้วย กินเข้าไป นี่ยอมกินเหรอ ชึบชึบชึบ อ่ะลุกหนึ่งทีแล้วกันนะท่านผู้ชม ยอมเสียมาไปดีไหมเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งแล้วกันอ่ะโดดมาตัวนี้กัน จังหวะมันยังไม่ได้ ไม่ทันเว้ย ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันอ่ะ ถ้าเราดันไปชึบ งัดงัด อ่ะลองดูลองดูลองดูแล้วกันท่านผู้ชม ลองดูว่ามันจะได้ผลไหม ลองดูอีกทีหนึ่งลองดูอีกทีหนึ่ง ว่าจะได้ผลไหมนะครับ อ่ะลองดูครับลองดูครับ ว่าจะได้ผลไหมนะครับ ได้ผลตัวนั้น กินโคนนิดนึงกินโคนนิดนึง ลองนิดนึงนะครับลองนิดนึง ลองนึงกินเม็ดหน่อยกินเม็ดหน่อย เฮ้ยให้กินไว้เฮ้ย อ่ะกินลูกเข้าไปครับ รู้หนึ่งทีที่ไปไหนวะ ไปไหนไปไหนไปไหนเร็ว มีรูเดียวครับมีรูเดียว ดูอีกหนึ่งทีครับ ไปไหนไปไหนไปไหน กินแล้ว กินก็บ่อย ดูทีเดียวเขาแพ้แล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวผมถอยเรือไปลุก ตึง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 ดูตัวเปล่าดูตัวเปล่า คุณเขาขยับไม่ได้ไงขยับจะโดนม้าผมเปิดลุกไง เขาจะไม่กล้าขยับหรอกคุณเนี่ย เว้นแต่ว่าดันเบี้ยลงมายืดชีวิต แต่มันก็ยืดไม่ได้ไม่ใช่หรอวะ มันก็ยืดไม่ได้นะรู้สึกท่านผู้ชม ผมลุกตัวนี้แล้วเดี๋ยวเอามาซ้ำอีกทีหนึ่ง เหนียวจริงๆเลย เร็วลงมาในรูเร็ว <laughs> ตายแน่นอนท่านผู้ชมผมว่าน่าจะตุยละ ตุย มีรูเดียวเร็ว เดี๋ยวเรามาซ้ำท่านผู้ชม ตุยแล้วเร็วมีรูเดียว <coughs> ไปครับ ขุนเข่าอะไรวะคันแทบขาด มาไป เดือจ่อไว้ครับ ดันครับ ทีมครับผม กินเข้าไป ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปครับ ไปครับ ไปครับผม ไปครับ กินเข้าไป ยาวๆครับผม กินเข้าไป มาไปครับ เราได้เปรียบ เบี้ยเรามันยืนค้ำอยู่นะครับ มาเขาลงมาลำบากมากๆ ขึ้นไปครับ ไปครับ เบี้ยครับ จอหน้าคุณครับผม ดันขึ้นไปครับ กินเข้าไป ไปครับโคน ไปครับ ขยับนิดหน่อย เอาพี่ จอหน้าคุณหน่อยดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวตบเบี้ยหน่อยดีกว่า กินดีไหม อ่ะแย่เลยแล้วกัน เรากินลูกครับ <laughs> ไม่กล้ากินซินนะ ถอนลงมา มันกินไม่ได้ไม่ใช่หรอเพ่ย ทิมมาแล้วไปครับมาไปตัว อ่ะเอาเลยแล้วกัน แย่รู้นี้ กินลุกเข้าไปเดี๋ยวผมจะได้ลุกกินเรือนะครับ เอาละลุกกินเรือครับผม เอาไหม กินครับ ไป ไปครับโดดครับ อ้าวพี่ ลุกเข้าไปครับ หนึ่งทีกันลุกเข้าไปหนึ่งทีครับลงอกแล้วเดี๋ยวเราค่อยกินเรือนะครับ หมดแล้ว ครับ แน่จะมาทิ่มเราเว้ย มาโดด ดันยันไปเลย เน็ตไป มาขึ้น ไปครับ จอหน้าขุน กินมาเด ไม่ยอมกินด้วยเว้ยเฮ้ย ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป ไปครับโคน คนก้าวร้าวคนก้าวร้าว ป้องกันไว้ ที่มาจะหม่ำให้ พิวพิวพิว กินตัวนี้ก่อนครับใจเย็นกินตัวนี้ก่อน โอ้ มากินเข้าไปครับ ไปพิวพิว เฮ้ย เอาว่ะ โยโยนสำเร็จ ลอยเขากินนั่นแหละดีแล้วท่านผู้ชม ทำไร ไปครับ หนี กิน เรามีมาเว้ย เดี๋ยวเขาจะต้องโดนแล้วล่ะท่านผู้ชม ถ้าเขาเดินพลาดนะเขาจะโดนแน่ๆ ดูซิว่าจะเดินพลาดไหม ถ้าเดินพลาดโดนนี่กินเลยท่านผู้ชมเห็นไหม กินเลย ไม่กล้ากินหรอก กินโคนหายนะครับ <laughs> ไงลูกหนึ่งที เป็นตัวนั้นไว้เฮ้ย อ่ะดันแย่ๆหน่อยดันแย่ๆโอ้ กินไปเลยครับ ไปครับเม็ด ทิมดีครับโคน เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเตาะเรือกันหน่อยดีกว่าวะ เรือแม่งน่ากินเว้ย หรือไม่ก็ให้เรือเขา ทำไรจะทำอะไร ทำไรมันกินไม่ได้ติดตามม้าอยู่เห็นไหม ทีมเลยครับตายละโคนมึง โคนตาย กิน ไปครับ มีเรือสองลำ เรือเขาลงมาไม่ได้ ทำไรพี่จะทำไร โอ้จะลงมาเหรอพี่ กินก่อนกินก่อน ลงมาขึ้นไม่ได้นะเว้ยขังเลยครับ ตายแล้วเรือไปไหนไม่ได้กระดุกกระดิกไม่ได้ ตายแล้วเรือฟรีนะครับ เรือฟรี ท่านผู้ชมดูเรือ ดูมันก็ไม่เชิงเรือฟรีนะคือเราจะกินเรือไง เดี๋ยวให้รอให้เรือลำขวามือเขาหนีก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะกระโดดตบเรือฝั่งซ้ายมือ ลีลาลีลา เรามันลีลาอยู่แล้ว ตายเรือตาย <laughs> เอาไงพี่ สร้างนักเรือตายเลย โอ้ไปกินตัวนั้นกินเข้าไปครับ หงายหนึ่งทีครับหงายหนึ่งที กินหน่อยครับกินหน่อย ตายกินงี้ก็ต้องกินหน่อย โอ้โห เขาน่าจะแยงเราแล้วนะ ผมป้องกันไว้ก่อนดีกว่า เฮ้ยแยงจริงเว้ยเฮ้ย กินมาเหรอ นะกินเรือก็ได้นะครับมานี้ ลุกเข้าไปเลยบังคับ กินเข้าไป กินต้นนั้นเหรอ กินครับ ได้ไปเห็นมีเรือสองตัว ทำไร ลุกหนึ่งทีไปไหนวะเดี๋ยวค่อยลุกเดี๋ยวค่อยลุก <laughs> ลุกเข้าไปหนึ่งทีครับ ต้องโดนแล้วแหละ เอาเม็ดแรกไว้เฮ้ย ยังไม่กินครับยืดครับ ยืดยืดยืด เดี๋ยวให้ขุนเข้าไปไกลๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกิน นะแล้วเงี้ยค่อยกินละ กินครับ ไปครับผม แล้วไงพี่จะลุกใส่ผมเหรอ เอาว่ะ ปาล็อกแล้ว ตายปะวะ ยังแต่ก็ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว มีรูหนีมีรูหนี ทำไรมันลงมาล็อกอะไร ลูกหนึ่งทีครับ ลูกอีกหนึ่งทีครับผม เปิดลูกอีกหนึ่งทีครับ เดี๋ยวมันจะโดนจนได้เดี๋ยวเหอะ อ่ะลูกอีกหนึ่งทีครับ เนี่ยมันจะโดนแล้วเนี่ยใกล้ละแล้วลูกอีกหนึ่งทีครับ จะโดนละใกล้ละใกล้ละ ค่อยๆตอดไปค่อยๆตอดไป ค่อยๆตอดไปครับ แน่นอนครับทีเดียวตายแน่นอนครับ <laughs> ทำไร ไม่กิน ไม่กิน ไม่กินไม่กินไม่กิน ไม่กินครับ อ่ะกินไปก็ได้ ดันมาดิ ลุกมาดิก็ลุกมาดิ ให้กินไปเลยดิมันเนี่ย อ่ะลุกหนึ่งทีแล้วกันนะครับ อ่ะไปบังไว้ ไปครับ ให้กินไปเลยครับผม กินมาเด้กินมาเด้กินมาเลย กินมาสิครับ น่าลงล่างลงล่าง เอาไงเอาไงพี่จะทำอะไร กินมาเด้ อ้าวไม่ยอมกิน อ่ะบางแม่งละ ไปครับ <laughs> ไปครับอยากกินก็กินไป <laughs> โอเค ลุกหนึ่งทีครับ <laughs> ลุกอีกหนึ่งทีครับ เอาไปเดินตานั้น ลุกเข้าไป ไปเดินตานั้นพลาดดีครับ ลุกเข้าไปครับ พลาดดีครับไปเดินตานั้น